ในสมัยพุทธกาล เมื่อครั้งพระมหากัสสปะและพระโมคคัลลานะได้ถึงแก่อาพาธ พระพุทธเจ้าจึงเสด็จไปเยี่ยมพระอรหันต์ทั้งสอง พร้อมกับแสดงธรรมที่เรียกว่าสัมโพชฌงค์ หรือธรรมที่เป็นองค์แห่งการตรัสรู้ มีเจ็ดประการได้แก่ สติ ความระลึกได้ ธรรมวิจยะ ความสอดส่องธรรม วิริยะ ความเพียร ปีติ ความอิ่มเอมใจ ปัสสัทธิ ความสงบใจ สมาธิ ความตั้งใจมั่น อุเบกขา ความวางเฉย ปรากฏว่าพระมหากัสสปะและพระโมคคัลลานะก็หายจากอาพาธ ครั้นเมื่อพระพุทธองค์ประชวร จึงตรัสให้พระจุนทเถระแสดงธรรมโพชฌงค์เจ็ด ซึ่งพระพุทธเจ้าก็หายจากประชวรเช่นเดียวกัน จึงเกิดเป็นความเชื่อว่าหากใครที่ได้สวดหรือสดับสัมโพชฌงค์เจ็ด ซึ่งต่อมากลายเป็นบทสวดที่เรียกว่าโพชฌังคปริตรแล้ว จะช่วยให้ปัญญาผ่องใส และเยียวยาจิตใจที่มีความเชื่อมโยงกับร่างกายได้ มักนิยมสวดเป็นพระพุทธมนต์แก่ผู้ป่วย รวมถึงนำมาสวดหรือเจริญในวาระสำคัญต่างๆ นอกจากนั้นยังมีการเจริญพระพุทธมนต์อีกอย่างหนึ่งที่เรียกว่านวคหายุสมธรรม หรือธรรมที่เสมอด้วยอายุแห่งการกำหนดด้วยองค์เก้า ซึ่งเป็นบทพระนิพนธ์ของสมเด็จพระสังฆราช สาปุสเทโว วัดราชประดิษฐสถิตมหาสีมาราม ที่ทรงรวบรวมจากพระธรรมต่างๆในหลายพระสูตร ซึ่งมีจำนวนเท่ากับกำลังของเทวดานพเคราะห์ตามหลักโหราศาสตร์ไทย โดยมีความมุ่งหมายให้นำธรรมะที่อยู่ในบทสวดมาเป็นข้อประพฤติปฏิบัติเพื่อกำจัดเคราะห์และเสริมมงคลในการประพฤติปฏิบัติธรรม มักใช้เจริญพระพุทธมนต์ในการพระราชพิธีเฉลิมพระชนมพรรษา แต่อย่างไรก็ตาม การใช้ธรรมะรักษาเป็นเพียงแค่การบรรเทาความเจ็บป่วยเท่านั้น เพราะความเจ็บป่วยคือเรื่องธรรมดาของชีวิต สิ่งที่พอทำได้ในยามปกติ คือการรู้จักรักษากายใจให้จงดี หมั่นตรวจสุขภาพอย่างสม่ำเสมอ อย่าใช้งานร่างกายจนหนักหน่วงไป และพึงพิจารณาอยู่เสมอว่าทุกอย่างล้วนเกิดขึ้น ตั้งอยู่ และดับไปเป็นธรรมดา ถ้าคนเราสวดมนต์แล้วหายป่วยจากโรคได้ หมอพยาบาลทุกท่านก็โปรดเตรียมตัวตกงานกันได้เลยครับ ยังกินจิ สมุทยธัมมัง สัพพันตัง นิโรธธัมมันติ สิ่งใดสิ่งหนึ่งเกิดขึ้นเป็นธรรมดา สิ่งใดสิ่งนั้นย่อมดับไปเป็นธรรมดา ขอให้ทุกท่านที่เข้ามาชมคลิปของแอดมินมีความสุขมากๆและฝากติดตามช่องด้วยนะครับ เผื่อแอดมินจะได้ดังกับเขาบ้างขอบคุณครับ